เทรนเนอร์มือใหม่คุณกำลังโดนแซะอยู่ใช่หรือไม่ คลิปนี้พูดถึงเทรนเนอร์ฟรีแลนซ์นะครับที่กับเอาแนวทางของครูเนี่ยที่ครูให้ไปลงมือทำแน่นอนเมื่อเราทำการตลาดสู่ public เราจะเจอคนหลายประเภท หนึ่งในนั้นคือตัวขี้อิจฉานะครับผมขอเรียกคนเหล่านี้ว่าคนใจเล็กแล้วกัน เราจะมีวิธีดีลกับปัญหานี้ยังไง ซึ่งปัญหาเนี้ยส่วนใหญ่ก็เกิดจากเทรนเนอร์ด้วยกันจริงไหมเพราะว่าลูกค้าเราไม่ค่อยมาบอกกับเราแบบนี้หรอกไม่ค่อยมาแซะเราหรอกนอกจากเทรนเนอร์คู่แข่งด้วยกันเองที่มาแซะกันเองนะครับจำไว้ให้ดีนี่คือคัมภีร์นะครับเวลาเราทำการตลาดออนไลน์เราจะเจอคน 4 ประเภท 1. ไม่รู้จริง 2. ไม่รู้จัก 3. ไม่รู้แจ้ง แล้วก็ 4 ไม่รู้จบ จริง ๆ 4 ข้อนี้ผมก็ไม่ได้คิดนะผมก็ไปเอาจากที่อื่นมานั่นแหละผมจำไม่ได้ละนะครับเอาเป็นว่าคน 4 ข้อนี้มันมีเหมือนกันอยู่ข้อหนึ่ง ข้อเดียวก็คือรู้เรื่องเรามากกว่าเรื่องตัวเองซะอีกครูให้2 choice นะครับ2 choice ในการกำจัดปัญหานี้ อันดับแรกถ้าเป็นพื้นที่ของคนอื่นในที่สาธารณะนะ คุณก็ไม่ต้องไปเม้นตอบมันนะก็ปล่อยเฉยๆไป แต่เมื่อไหร่ที่มันเข้ามาในพื้นที่เราซึ่งคือเพจหรือว่า Facebook ส่วนตัวแบนทิ้งแม่งให้หมดใคร รับไม่ได้นะครับ ขอโทษนะครับ เพราะว่าพูดคมพูดฉะเฉือนการพูดแบบนี้เป็นสไตล์ของผมนะ ถ้าตรงไปขอโทษด้วย ข้อที่ 2 ถ้าคุณรู้สึกว่าเสียหน้ากับคอมเมนต์นั้นไม่อยากปล่อยแล้ววะถูกเสียดสี ถูกเกลียดชัง ก็ไม่ต้องไปคอมเมนต์มัน แคปไว้แคปไว้ แล้วเดี๋ยวไปล่อมันทีหลัง กฎหมายมี ฐานหมิ่นประมาทมีจำคุก 2 ปีปรับไม่เกิน 200,000 เอาแม่งให้จุก ดีออกได้เงินมากินขนมด้วย ซึ่งจริงๆผมก็ไม่เคยโดนกับตัวเองนะที่แบบโดนคอมเมนต์แรงๆเสียดสี ก็อยากมีบ้างนะครับเป็น case study จะได้ไม่ต้องยกเคสคนอื่น 2 ข้อที่ให้ค่อนข้างเคลียร์นะครับเอาไปลงมือทำนะ ก็ถ้าเกิดหยวนๆได้ก็หยวนๆไปก่อนนะครับเพื่อนๆกันทั้งนั้น ถ้าไม่ได้ก็ล่อแม่งให้หมด